ครับก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ทริปนี้นะครับก็ เอาเรือคายักมาลงในนาที่น้ำท่วมนะครับผมก็หมายนี้เป็นหมายของนาตอสนะครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเราอาศัยเรือเขาลงนะครับก็เรือมันค่อนข้างยาวนะครับก็ นะเขาก็ยังอุตส่าห์พาเลาะไปได้ทั่วนะครับผมทีนี้เนี่ย เราก็เลยขออนุญาตนะครับว่า ขอผมเอาเรือมาลงนะครับก็อนุญาตแล้ว นะครับผมก็ ทีนี้ เราก็จะนั่งไล่ตามหานั่งเฝ้าเนี่ยครับพวกปลาช่อนปลาชะโดนะครับผม ก็ ดูว่ามันจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผมจะมีตัวขึ้นให้เราเห็นหรือเปล่าครับเพราะว่าน้ำเยอะมากนะครับน้ำเยอะกว่าคราวที่แล้วที่เรามาอีกนะครับผมก็ดูจากทางลงเมื่อกี้นะครับผม ก็ น้ำขึ้นไปถึงขอบถนนเลยนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเรามาน้ำยัง ไม่ถึงขอบถนน นะครับผม นี่ก็ เป็น โอ้โหน้ำท่วมเยอะมากนะครับผม ก็เดี๋ยวตามเลาะๆไปดูเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราไปตามลุ้นดูกันวันนี้เลยก็จะมาใช้ เป็นนี่นะครับกบยาง หน้าฮีนะครับของน้าหนึ่งวัดสิงห์ นะครับเหยื่อแล้วแต่นะครับก็คือถ้าหมายตีปลาช่อนเนี่ยส่วนมากผมก็จะใช้ตัวนี้แหละนะครับถ้าเกิดว่าเจอชะโดขึ้นจิบอะไรเงี้ยรู้ว่ามันกัดลูกปลาผมอาจจะเปลี่ยนเป็นกบยางตีนเตะของน้าหนึ่งนะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนไปตามสภาพหมาย นะครับ ก็เดี๋ยวไปตามลุ้นดูกันนะครับตอนนี้ ออกมาตั้งแต่ตี 5นะครับนี่6 โมงนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปตามลุ้นดูกันตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยกัน เมื่อกี้เห็นมันปลาชะโดนะครับมันไล่กัดอยู่ตรง หญ้าข้างหน้าเนี่ยนะครับกัดปุ๊บใหญ่เลยนะครับ นี่เรามาจอด พิงแอบนะครับลอง ดูครับว่าลองตีเลาะๆดูนะครับ ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะครับว่ามันจะออกมากัดเราไหม นะครับมันน่าจะอยู่ในป่าหญ้านะครับ เฮ้ยนั่นไง กัดแล้วเพื่อนๆ กัดแล้วครับอยู่แล้วครับ อุ้ย ตายห่าแล้วหลุด
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ยแย่เลยครับ ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่าโอ้โห เสียดาย น่าจะเป็นตัวที่กัดดงหญ้าอยู่เมื่อกี้แหละ นะครับ โอ้ยวัดเบ็ดไม่ฟังครับ ตายแล้ว แล้วมันวิ่งย้อนสายมาด้วยนะครับเสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรครับแต่ตามเตือนกันใหม่ แดดเริ่มออกครับบรรยากาศดีมากเลย นะครับเช้าเช้า แดดมัว น้ำมัน ตรงนี้มันไม่ตรงนี้มันติดคันดินนะครับ นี่แน่โดนแล้วครับผมแต้มแรกโอ้โห มาแล้วครับไม่น่าจะใหญ่เท่าไหร่ครับ <laughs> ปลาช่อนนาครับผม แต้มแรกของเราครับผม ตีย้ำอยู่หลายทีนะครับ นี่เลย ผลงานกบยางไอ้หน้าฮีนะครับหน้าผีนะครับหน้าฮี นะครับแต้มสวยๆนะครับผม นี่ไงครับสุดยอดเลยครับแต้มแรกของเรารอดแถวแล้ว นะครับ เพื่อนๆจะให้ดูนะตัวเล็กนะ ชนป๊อกนะมันได้งับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม น่า ดุซะด้วยครับตัวเล็กอะ <laughs> ในกล้องเห็นไหมนะ <laughs> ตัวเล็ก กำลังห้าวเลย อุ้ย นี่นะตัวใหญ่นี่ ตัวนี้พอมีไซส์ครับตึงๆโอ้ย มันติดหญ้าซะด้วย เอาไงดีเรา
ติดยาก ทำไงดีเราเปิดมาเลยกันมันเข้ายากเปิดมาเลยโอ้โหลากมากองเริ่มเลยครับ ลากมากองเริ่มเลยหลุดไปยังไง
โอ้มันเข้าหญ้าครับไม่รู้หลุดไปยัง อยู่มั้ยเนี่ยว้ายไม่อยู่แล้วครับ โอ้มันเข้าไปในกอหญ้าครับ เสียดายครับตรงนี้มีไซส์นะครับเนี่ย เข้าไปในหญ้าเสียของเลย โอ้ยมันกัดอีกแล้วเพื่อนๆ กัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว โอ้ยผมไม่คิดว่ามันจะกัดอีกกันเนี่ย ทำไม น้องหมามา มาไหมอ่ะ โธ่ปลาตื้นมอด นี่แน่ นี่แน่เต็มเต็มครับเต็มเต็ม เต็ม เต็มเต็มเต็มคอเต็มคอ ว้าว อุ้ยมีไซส์มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์ด้วย ว้าย ตัวนี้มีไซส์เลยครับว้าว เย้ ตัวนี้มีไซส์เลยครับ โอ้ น้ามาพอดี ตัวนี้มีไซส์ด้วยโอ้เห็นกัดตัวเล็กๆตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
สวย
สวยเลย
มาสิตามหมาอยู่เนี่ย
ครับ อ๋อหมาหลุดแล้วเมื่อกี้เห็นวิ่งไป
ออกมาข้างนอก
มาขู่แฮ่แฮ่แฮ่อยู่เมื่อกี้
เราก็ลุยตามไม่ทัน
ไอ้น้องหมาเมื่อกี้ น้องหมาเมื่อกี้ว่าหลุดครับ ตัวสวยเลยครับตัวนี้ โอ้ย เกือบโลได้ครับโทฟี่แบบนี้ จำเลยครับ นี่นะครับกบยางไอ้หน้าฮีนะครับเต็มคอเลย แต้มสวยๆเลยครับผม เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนดีกว่าจะจับถ่ายยังไงดี เขาจะว่าไหมนะ เรา ลุยมาบนถนนเลย นะครับพอดีมาเก็บเหยื่อนะครับเหยื่อมันติด ไอ้ตัวเล็กโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้จ้อง ดูดิครับตัวเล็กอีกแล้วอ่ะ โดนอมเหยื่อเข้าไปเต็มคำเลยครับผมนี่ กบย่าง ไอ้หน้าฮีนะครับโหเต็มคำเลย ตัวเล็กครับไอ้ชันปอก เดี๋ยวขอกลับไปที่เรือ ชันปอกชันปอก โอ้ย ไปโดแน่เลยอ่ะ ครับตอนนี้ก็ พายมาอีกนางนะครับก็ ช่วงเวลาพักเบรกครับ ไล่ตี ชะโดครับมันไม่ยอมกัดนะครับ ตีจนเหนื่อยเลยแดดออกแล้ว นะครับว่าหาหลบ ร่มเนี่ยครับ พักร้อนซะหน่อยนะครับ ชะโดมีขึ้นเห็นๆนะครับแต่ว่ามันไม่กัดนะครับมันไม่ยอมกัดเรานะครับ น้ำเยอะมากครับ ก็เดี๋ยวพายเลาะไปเรื่อยๆครับดู ตามนาตามอะไรเงี้ยนะ อย่างวันนี้รอดแห้วแล้ว <laughs> นะครับก็เดี๋ยวขอ พักกินอะไรกินน้ำกินท่าครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผม น้ำท่วมหมดเลยครับ นี่มีไอ้โง่ขวางด้วย หมายนี้น่าจะมีไอ้นี่นะครับปลาช่อน นะครับ ไอโดไม่กินแล้วก็ไอช่อนนี่แหละครับ แม่ กัดครับเพื่อนๆกัด ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ผมก็ ช่วงเนี่ยเที่ยงนะครับ ผมอากาศก็ร้อนนะครับปลามันก็เข้าไปซุกกันข้างในหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ หมดเลยผมก็เลย กล้องมันร้อนด้วยแดดร้อนด้วยผมก็เลยขอตัว ขนของขนอะไรกลับนะครับ ก็ หมายวันนี้ก็เป็นหมายของนาตอสนะครับ ผมก็เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ผมครั้งนี้ ก็มาก็ นะครับ ก็อย่างนี้นะครับมีผลงานนะครับปลาช่อนโทฟี่สวยๆนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะได้แต่ปลาช่อนบ็อกซ์แล้วนะครับ ผมก็ยังดีครับมีผลงาน ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้แบก คายักมาก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวนะครับ เพราะว่า เหนื่อยแต่ก็โอเคครับได้ปลาช่อนใหญ่อยู่นะครับ <laughs> นะครับ สำหรับทริปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับสำหรับทริปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ